Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำคลิป random ให้เพื่อนๆเล่นกันนะคะ ในหัวข้อ ถ้าคุณเงียบหายไปจากชีวิตเขานะคะ หรือว่าคุณนิ่งเงียบไปจากเขานะ เขาจะตามคุณไหม เป็นการสุ่มพลังงานดวงเอานะคะ อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ก็วันนี้ก๊อฟมีบุญนะคะ ที่จะมาบอกกับเพื่อนๆ เดี๋ยววันที่ 28 เมษายนนี้นะคะ ก๊อฟจะไปร่วมบริจาคข้าวสารนะคะ อาหารแห้งบริจาคโลงศพนะคะ กับศาลเจ้านะคะ อากงเฮ่งเจียเนาะ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ที่ก๊อฟเคารพนับถืออยู่ที่นครปฐมเนี่ยแหละค่ะ ที่วัดหนองวันเปรียงนะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจร่วมบุญนะ กับก๊อฟกับศาลเจ้า สามารถนะคะ ร่วมทำบุญข้าวสารนะคะ ตามกำลังศรัทธาก็ได้ หรือว่าจะร่วมทำบุญนะคะ ถุงละ100นะ ก๊อฟโพสต์ไว้ในชุมชนนะคะ ไปดูเลขที่บัญชีเป็นของศาลเจ้าเลยก็ได้นะคะ เลขที่บัญชีก๊อฟจะแปะไว้ให้แล้วนะ หรืออาจจะไปดูในเพจ Facebook ของก๊อฟก็ได้ หรือในช่องทาง LINE ก็ได้นะคะ ใน LINE ของการดูดวงส่วนตัวค่ะ แล้วก็ในชุมชนของ YouTube นะคะ ที่ก๊อฟจะลงไว้เนาะ แบ่งปันนะคะ ยิ่งให้เราจะยิ่งได้รับนะคะ จะเอาไปบริจาคกับคนยากไร้ คนยากคนจนนะคะ ในแถวตำบลนั้นนะคะ ที่สุพรรณที่วัดหนองวันเปรียงนะคะ แล้วก็บริจาคโลงศพด้วย ท่านใดสนใจร่วมบุญ ก็โอนเข้าบัญชีศาลเจ้าได้เลยนะคะ ร่วมบุญกันได้เนาะ มาบอกบุญนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูดวงกันต่อเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แป๊บหนึ่งนะ มาดูกันนะคะว่า ถ้าคุณเงียบหายไปจากชีวิตเขาแล้วเขาจะตามคุณไหม <coughs> ถ้าคุณเงียบหายไปจากชีวิตเขาแล้วเขาจะตามคุณไหมคะ Six of Swords นี่เห็นไหมคะ ใบแรกก็ตามแล้วค่ะ <laughs> นะคะ ใบแรกก็แบบห่วงหน้าพะวงหลังแล้วนะคะ Hermit เนาะ สองดาบนะคะ Tower เด็กถือไม้เท้านะคะ The Sun อันนี้อะไร สี่ไม้เท้านะคะ สองไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ และ สามเหรียญนะคะไม่ใช่สิถูกแล้วสามเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น คิงถือไม้เท้า คนคนนี้ถามว่าถ้าคุณหายไปจากชีวิตเขาเงียบหายไปจากชีวิตเขาเขาจะตามคุณไหม เขาจะพยายามตาม แต่การตามของเขาจะเป็นในลักษณะของการที่เขาจะเป็นนักวางแผนนิดนึงนะ เขาจะไม่ได้เป็นลักษณะของอุ๊ยแบบกระหืดกระหอบกระหายแบบอะไรที่จะตามในทันทีทันใดทันนั้น แต่เขาจะเป็นลักษณะของคนที่ พยายามวางแผนก่อนว่า เอ๊ะ เขาจะต้องทำยังไง เขาจะต้องเตรียมตัวยังไง เขาจะต้องเตรียมการยังไงในการที่เขาจะตามคุณกลับมา คือในการตามของเขาเนี่ย แน่นอนว่าเขาจะไม่ตามให้เสียเวลาเปล่า เขาจะต้องตามแล้วเขาจะต้องได้คุณกลับคืนมามีความสุขเป็นเดอะซันกับเขาให้ได้ ตอนนี้พลังงานคุณกับเขาเหมือนเป็นคนที่มีการเหมือนกับพังกันลงไปทะเลาะกัน move on ไปจากกันหรือเงียบหายไปจากกันจริงๆ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามแต่นะคะ ที่มีการเงียบกันไป จะบอกว่า เขาจะพยายามตามคุณกลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะตามผ่านเพื่อนคุณ ผ่านครอบครัวคุณ ผ่านคนใกล้ชิดของคุณ หรือแม้แต่กระทั่งผ่านช่องทางใดก็ได้ที่เขาจะสามารถตามคุณได้ คิงถือไม้เท้าเห็นไหมคะว่าเขาจะพยายามหาทาง คุณดูนะ คนคนนี้เป็นนักวางแผนขนาดไหน นะคะ เขาจะใช้วิธีการที่แยบยล เขาจะใช้วิธีการในการที่เป็นนักวิเคราะห์ในการที่เขาจะต้องคิด ไตร่ตรองตรึกตรองนะ ในการที่เขาจะตามคุณกลับมา ไม่ใช่ว่าเขาจะตามโดยที่ไม่มีหลัก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาต้องมีหลักการ คนคนนี้เป็นคนต้องใช้หลักการในการตาม เพราะไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ของนักวางแผน เป็นไพ่ของนักวางแผนการตัวยงอะนะคะ สามเหรียญอาจจะมีการปรึกษากับคนอื่น ปรึกษากับคนรอบข้าง คนที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจ หรือคนที่เขารู้สึกว่า สามารถคุยได้ปรึกษาได้ แต่แน่นอนว่า คนคนนี้ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะห่างหายกันไป หรือคุณจะเงียบจากเขาพยายาม move on จากเขานะ ตัวเขาเองอ่ะเขารู้สึกว่า ยังไงท้ายที่สุดแล้วโชคชะตา Wheel of Fortune ก็คงต้องนำให้คุณกับเขาต้องกลับมามีความสุขร่วมกันอยู่ดี เขาเชื่อว่าการเงียบหายของไปจากชีวิตเขาอะนะคะของคุณน่ะไม่ได้เป็นการที่คุณจะทิ้งแล้วทิ้งเลย เขายังมั่นใจว่า คุณกับเขายังคงมีภาพความทรงจำยังคงมีความรู้สึกดีๆ หรือมีสิ่งดีๆ ที่ยังเป็นบ่วงยึดติดกันอยู่ นะคะ เขาจะพยายามหาทางทุกวิถีทางแหละค่ะในการที่จะตามคุณกลับมา แต่เขาจะตามด้วยการใช้เหตุและผลใช้หลักการในการตาม จะไม่ได้ตามแบบโอ้โหถึงขั้นแบบเป็นบ้าเป็นหลังแบบนั้นไม่ใช่ เขาจะเป็นนักวางแผนก่อน จะตามทางไหนได้บ้าง จะสอบถามเหตุและผลจากใครได้บ้าง เพราะอะไรคุณถึงหายไป เพราะอะไรคุณถึงเงียบไป นะคะ เขาจะตามในทุกๆจุดที่เขาสามารถพยายามตามได้ พูดง่ายๆว่าต่อให้คุณอยู่คนละประเทศ อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละอำเภอ อยู่คนละตำบล เขาก็จะตามหาคุณ นะ ไพ่ลูกโลกเห็นไหมคะ คุณจะอยู่แห่งหนตำบลใด เขาก็จะพยายามตามคุณกลับ แต่อย่างที่บอก เขาไม่ตามสุ่มสี่สุ่มห้า เขาต้องวางแผน นะ ตามเริ่มจากตรงไหน นะคะ 1 2 3 4 5 เห็นไหมคะ 3 เหรียญ ปรึกษาคนนั้น ปรึกษาคนนี้ โดยที่เขาจะให้คนรอบข้างคุณ คนรอบข้างเขาที่รู้ในความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ ช่วยด้วยในเรื่องของการตามคุณกลับ แต่วิธีการตามเขาจะตามด้วยการใช้เหตุผลนะ เขาจะไม่ได้ตามเหมือนพวกหนุ่มสาวที่แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นความรักที่เหมือนพวกคลั่งรักไม่ใช่แบบนั้น ไม่ได้ตามแบบคนคลั่งรัก แต่ตามแบบคนมีเหตุผลให้หันกลับมาคุยกันดีๆ หันกลับมาปรับความเข้าใจกันดีๆ ว่า เป้าหมายเรายังคงเหมือนเดิมไหม เป้าหมายเรายังคงเป็นจุดเดียวกันไหม จุดยืนของเรายังคงเหมือนเดิมกันหรือเปล่า เห็นไหมคะว่าไพ่2ไม้เท้ากับไพ่2ดาบมาขยายกัน แล้วเป็นไพ่ของการที่คนคนนั้นนะคะ พยายามที่จะปาลูกดอกไปที่ตรงนี้เหมือนธนูอะ ปาลูกดอกไปที่เป้า นะคะ เขาอยากจะรู้ว่าคุณกับเขายังคงมีจุดหมายปลายทางเดียวกันหรือเปล่า ถ้าโอเค ถ้าคุณต้องการที่จะไปต่อกับเขา เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณได้กลับคืนมา แต่คนคนนี้จะสืบส่องก่อน คือไปไม่สุดอะค่ะ ยังไงก็ไปไม่สุด นะ คือการ move on จาก ไปไม่สุดนี่หมายถึงว่าไม่ได้หมายความว่าเขาตามคุณไม่สุดนะ หมายถึงว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายหันหลังจากคุณ แล้วคุณก็เลยเขาเทคุณ คุณก็เทกลับอะไรประมาณเนี้ย คนคนนี้ เขาทิ้งคุณไม่ได้ แล้วที่สำคัญ คุณเองก็ทิ้งเขาไม่ได้เช่นกัน เดี๋ยวพอเขากลับมานะคะ มาขอโอกาส มาเขาเรียกว่าอะไร มาเฟลิร์ต มาขอร้อง มาอ้อนวอน มาทำดี คุณก็จะกลับไปเหมือนเดิม นะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูกันว่า <coughs> ถ้าเขากลับมาแล้วอะ ถ้าสมมติเขาตามคุณกลับมานะ เขาตามคุณได้สำเร็จแล้ว แล้ว คุณกับเขาจะกลับมาแบบ เขาจะเป็นคนแบบ เป็นคนที่ดีกว่าเดิมไหม หรือเป็นเขาในเวอร์ชันใหม่หรือเปล่า ที่แบบจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกอะไรประมาณเนี้ย นะคะ มาดูกันเนาะ ถ้าเขาตามคุณกลับมาได้แล้วอะค่ะ ถ้าคุณได้กลับมาเหมือนเดิมกันแล้ว แล้วเขาจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีความสุขขึ้นไหมเนี่ยเห็นไหม เป็นนักวางแผนมาก คนคนนี้ คิงถือไม้เท้ามาเหมือนเดิมเลย The Empress Knight ถือไม้เท้าเนี่ย ไพ่ตามทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ 7 ดาบนะคะ Queen ถือถ้วย นี่มาแล้วเอาถ้วยมาง้อแล้วหน้าตาละห่อละเหี่ยมาเลยนะคะ4ถ้วยนะคะไนท์ถือเหรียญนะ อะไรเนี่ยคิงถือดาบนะคะ The Lovers นะคะตัดคุณไม่ขาดหรอกคนคนนี้เอาจริงๆนี่ไงเห็นไหม10เหรียญมาแล้วค่ะ นะคะคือจะบอกว่าคนคนนี้นะเป็นอะไรที่ ไพ่ใต้สำรับเป็น Hermit ให้เวลาหน่อย คนคนนี้ต้องการเป็นคนที่มีสติเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรบุ่มบ่ามตามใจตัวเองจนเกินไป การที่เขาจะทำอะไรเขาจะต้องเป็นคนที่ตรึกตรองไตร่ตรองใช้ตรรกะใช้เหตุผล ในการใช้ชีวิตมากๆการที่เขาจะตามคุณหรือการที่เขาจะตามคุณกลับมาเขาจะต้องดูด้วยว่า คุณและเขามีความพร้อมกันมากแค่ไหนถ้าตามคุณกลับมาเขาสามารถดูแลคุณได้เป็นอย่างดีไหมจะทำให้ดีกว่าเดิมได้ไหมเนี่ยคนคนนี้เขาต้องคิดเยอะคิดลึกเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะจับไพ่ นะเพราะฉะนั้น ในคำถามนะคะที่ก๊อฟถามไปว่าถ้าเขาตามคุณกลับมาได้แล้วอะเขาจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมดีขึ้นแน่นอนค่ะ นะไพ่ใบนี้ไม่เห็นเดี๋ยวขอขยับนิดนึงอะเนี่ย10เหรียญเห็นไหมคะ เขาจะพยายามง้อคุณ ดูหน้าเขานะคะ เห็นไหมหน้าอ้อนวอนมากเลยถือถ้วยมาแล้ว นะเขาจะไม่ทำให้คุณเครียด เขากลับมาครั้งนี้นะเขาอยากที่จะทำอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนมากขึ้น เขาแอบดูแอบส่องแอบมองคุณตลอด นะคะบางคนกลับมานี่ถึงขั้นอยากที่จะแต่งงานถ้ายังไม่ได้แต่งนะ อยากแต่งงานกับคุณอยากสร้างครอบครัวอยากมีลูกกับคุณด้วยไพ่ท้องบางคนก็กำลังตั้งครรภ์บางคนอาจจะ มีลูกกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วมีคอมมิตเมนต์กันแล้ว หรือบางคน คนคนนี้นะคะอาจจะพยายามกลับมาแล้วมาสร้างอนาคตกับคุณวางแผนครอบครัวกับคุณไปถึงการมีลูกมีเต้าด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ยังไงก็ตัดกับคุณไม่ขาดยังจับมือคุณแน่นเลย The Lovers นะคะแต่ที่ผ่านมาความสัมพันธ์คุณกับเขาอะมันอาจจะมีปัญหากันด้วยเรื่อง 1. การโกหกปิดบังซ่อนเร้น 2. การเป็นรักทางเลือก 3. ระยะทางทางไกล 4. คนคนนี้อาจจะติดคอมมิตเมนต์มีลูกมีเต้าแล้ว 5. คนคนนี้อาจจะไปทำใครต่อใครท้องหรือว่าอาจจะไปมีใครอีกคนหนึ่งที่เขากำลังที่จะแบบ อีกฝ่ายหนึ่งจับก็ได้อะไรประมาณนี้มันเป็นไปได้หลายกรณีเอาเป็นว่า ทุกกรณี นะคะ ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ random นี้แน่นอนว่าถ้าคุณเงียบ นะหรือถ้า เขาไม่สนใจคุณถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่หรือไม่ตั้งครรภ์หรือจะเป็นครอบครัวกันแล้วหรือยังไม่ได้เป็นก็ตาม หรือถ้าคุณมีลูกแล้วเขาดูเฉยชาไม่สนใจคุณทิ้งคุณไปท้ายที่สุดแล้วเขาจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ10เหรียญแต่ให้เวลาเขานิดหนึ่ง Hermit นะคะ Hermit คือไพ่ของคนที่กำลังใช้ความคิดกำลังใช้สติกำลังแบบพิจารณาหาเหตุผลกำลังวางแผนให้ดีที่สุดว่าโอเคถ้าตามครั้งเนี้ยจะต้องมัดใจคุณให้ได้จะต้องดึงคุณกลับมาให้เป็นแบบให้เป็นครอบครัวกับเขาให้ไว้เนื้อเชื่อใจเขาให้ได้เพราะคุณยังเป็นที่หนึ่ง The Empress Queen ถือถ้วยคุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่เขารักคุณคือแม่ของลูกคุณคือภรรยาหรือสามีคุณคือพ่อของลูกคุณคือคนในครอบครัวเขาคุณคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตนะคะร่วมด้วยใช้ชีวิตใช้ลมหายใจเดียวกัน อยากอยู่ด้วยกันนี่คือความคิดของเขา นะคะอาจจะเป็นช่วงกันยาได้นะบางคนนะคะ คนคนนี้อาจจะกลับมาช่วงกันยาหรืออาจจะตามช่วงเนี่ยหลังกลางปีไปแล้วอะค่ะมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมาเพราะไพ่ตามทั้งนั้นเลยเนี่ยไพ่ไนท์ถือไม้เท้าไพ่ไนท์ถือเหรียญเห็นไหมไพ่ขี่เป็นพ่อมดขี่ไม้กวาดตามหาทางตามเห็นไหม นะคะกลับมาแน่นอนเขากำลังวางแผนนี่ก็เป็นนักวางแผนเห็นไหมคะคิงถือดาบ นะกำลังหาอยู่จะทำยังไงดีเนาะจะกลับมานี่ก็วางแผน รอเวลาค่ะคุณกับเขาจะได้มีโอกาสกลับมามีความสุขร่วมกันในไม่ช้านี้แล้ว นะคะแล้วก็คนกองนี้นะไม่ใช่คนกองนี้แรนดอมนี้นะคะถ้าบางคนการกลับมาของเขาครั้งนี้นะระวังนะคะจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นอาจจะมีข่าวดีเป็นโชคสองชั้นได้เขากลับมาด้วยพร้อมกับอาจจะมีการมีบุตรมีการตั้งครรภ์แล้วจะมีความสุขชื่นมื่นกันมากๆนะคะหรือบางคนก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ก็เป็นได้ ประมาณนี้นะจะโชคดี ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ <coughs> อุ้ยโทษที แป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> ดูกันนะคะ Flirt นะคะ You deserve love นะคะ Calling in your soulmate นะคะและ It is safe for you to love นะคะ คนคนนี้นะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยที่คุณจะกลับไปเริ่มต้นกับเขา คุณปลอดภัยกับความสัมพันธ์นี้คุณปลอดภัยที่คุณจะกลับไปรักเขาอีกครั้งหนึ่ง Abundance นะคะ อุ้ย Yes นะคะ Big Happy ค่ะ และ No need to worry เต็มตัวนะคะ เต็มตัว เต็มตัวรับกับความสุขครั้งยิ่งใหญ่ เต็มตัวรับกับ ความรักที่เขาจะมาเติมเต็มให้คุณนะคะ เดี๋ยวก็หาอันนี้ก่อน ข้อความ Big Happy Change นะ เดี๋ยวคุณจะได้พบกับความสุข คุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลาเนี้ย นะคะ ให้คุณพยายามทำจิตใจให้สบายเนาะ ให้คุณเชื่อมั่นศรัทธานะคะ ว่าคุณจะได้ ความรักที่ดีที่สุดกลับมาแน่นอน คนคนนี้จะตามคุณและจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน คุณคู่ควรที่คุณจะได้รับความรักดีๆ นะคะ Yes abundance นะ Big Happy นะคะ No need to worry คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ ที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขมากๆ เกี่ยวกับความรักของคุณ นะคะ ทีนี้มาดูกันว่า เขามีอะไรอยากบอกกับคุณบ้าง ช่วงเวลาที่ดีที่สุด คือวันที่ฉันมีคุณเคียงข้าง ฉันยังไม่พร้อมมีใคร ฉันอยากมีความอิสระ มีความสุขอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ ฉันยังคงรักซื่อสัตย์จริงใจต่อคุณเสมอ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ฉันเฝ้ารอวันที่ เธอให้อภัยนะคะ ขอโทษที่ฉันไม่สามารถรักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้ ความรักของเราฉันไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนถึงจะเป็นไปได้ ฉันต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตก่อนนะคะ ที่เงียบเพราะฉันยังหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เนี่ย เขาต้องการเวลาเนาะ ต้องให้เวลากับเขานิดนึง ฉันยังไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจนได้ในตอนนี้ ฉันยังไม่พร้อมนะคะ ภาพความทรงจำระหว่างเราสองคนยังคง งดงามเสมอ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันผิดพลาดไปแล้วนะคะ ฉันเสียใจกับสิ่งที่ ฉันทำและให้อภัยและให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม อันนี้ติดมาค่ะ ปลิวมาเลย ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของเราอะ หล่นมานะคะ เอาเลยละกันนะ ก็ประมาณนี้เนาะ นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ นี่ก็คือเป็นความรู้สึกของเขานะ เขาต้องการการให้อภัยจากคุณ เขาต้องการการให้โอกาส การให้อภัยนะคะ เพราะเขายังรักคุณ แต่เขายังไม่สามารถแบบเหมือนค้นใจตัวเองได้ ยังไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ยังไม่รู้ว่า จะทำยังไงต่อนะคะ บางคนอาจจะติดในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จในชีวิต การเงินการงานนะคะ ความมั่นคงของเขาก็มีส่วนเช่นกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องรอค่ะ เป็น Hermit ต้องให้เขามีเวลาเป็นของตัวเอง ให้เขาอยู่กับตัวเองก่อน แต่เขากำลังเริ่มคิดได้เริ่มตื่นรู้แล้ว นะ เพราะฉะนั้นคำถามนะคะ topic ในหัวข้อนี้ถามว่าเขาจะตามคุณไหมตามแน่นอนค่ะ แล้วเขาจะกลับมาเป็นเขาในเวอร์ชันใหม่ที่ให้ความสุขกับคุณมากกว่าเดิมด้วย นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สมหวังสำเร็จฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยเนาะ นะคะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida_tarot เข้าไปได้เอาแล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆคน FC ทุกๆคนนะคะ ที่ทักทายเข้าไปสอบถามนะคะ เข้าไปหาก๊อฟให้ก๊อฟหายป่วยบ้างอะไรบ้าง อวยพรก๊อฟบ้างนะคะ แล้วก็ ทุกคนที่เข้าไปร่วมทำบุญกับก๊อฟนะคะ ขอให้ก๊อฟขอโมทนาบุญด้วย ขอให้บุญกุศลใดก็แล้วแต่ที่ก๊อฟทำที่คุณทำหนุนนำคุณและครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่ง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 ขึ้นไป ประสบแต่ความสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกประการนะ สวัสดีค่ะ